ฮัลโหลโทร
ครับพี่จากที่ผมได้เข้ามาในรั้วของ Green Sport นะครับผมก็ได้ ภูมิใจในเพื่อนร่วมงานและพี่ๆทุกท่านนะครับที่อยู่ในซ่อมบำรุง ยู เอส ที
อ้าวเจี๊ยบเขาว่ามึงแก่
ซึ่ง ผมได้ มีความประทับใจมากครับที่พี่พี่ๆเหมือนรักผมเหมือนพี่น้องคนนึงในใน ในรั้วเลยครับ
แน่ใจ
ผมขอบคุณมากครับ
แน่ใจ
โอเคครับ
มีกระซิบมีกระซิบ
เอา
รั้วทะเล
เอาเลยโฟก็โตแล้วโลทะเลเอาเลย
ได้
สักหนึ่งบทเพลง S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  เขาบอกว่า วันนี้ เสื้อขาวจัดหนัก จัดในทางที่แย่
ลมทะเลพัด
S S
ริมทะเลอยู่ไม่ไกลชายฝั่ง ในทะเลเคยมีปะการัง แต่ อยู่ไทยคง ทะเลมีหอยปลาปู ปะการังเป็นที่อยู่ที่ อยู่ในสุขคนสุขทุกแดนดิน ทะเลสิคนเศร้าจนเหงาตาย ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ลมทะเลพัดความเศร้ามาเยือน คอยย้ำเตือนว่าทะเลจะวิกฤต ใต้ทะเลตื่นลงไปหลายชีวิต เพราะคนผิดโกงทำลายพระชายฝั่ง ทำทะเลให้คงเป็นทะเล ทำทะเลด้วยแนวรั้วปะการัง ใต้ทะเล ได้ดูไม่น่ารัก โลกมนุษย์ก็คงยังคงน่าดู ทะเลก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกัน ไหม ไปดำดูปะการัง
ใช่ทะเล
ก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง ก็มีชีวิต ทะเลก็มีหัวใจ ไปเที่ยวทะเลกันไหม ไปดำดูปะการัง
สุดยอด อ่ะครับขอเสียงตบมือให้น้องใหม่ด้วยครับโอ้โห